สวัสดีครับเพื่อนชาวสวนทุกๆท่าน เกิดข้อผิดพลาดจากธรรมชาติครับ ท่านดูใบสิครับ สลัดแล้วก็ออกยอดอ่อนเกือบทั้งต้น ทั้งๆที่ปุ๋ยไนโตรเจนก็ใส่น้อย มันจะเป็นแบบที่เห็นจนได้ ฝนครับตกจนแผ่นดินสไลด์ ทำให้ต้นทุเรียนได้รับไนโตรเจนจากฝนเยอะเกิน
ยอดอ่อนทั้งต้น
ทำให้ใบยอดเป็นอย่างที่เห็นครับ ก็เลยจัดแมกนีเซียม ทางดินลงไป ทางใบผมไม่ได้ฉีดนะครับ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ฉีด เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะนำภาพปัจจุบันมาให้ดูนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ คลิปตัดแต่งกิ่งฟื้นฟูต้นหลังเก็บเกี่ยว โดยเอากิ่งและใบทิ้งไว้ที่โคนต้น กลับไปดูคลิปเก่าหน้านี้ก่อนหน้านี้ได้นะครับ ก็มีเพื่อนมาถามว่าถ้าเอากิ่งใบทิ้งที่โคนต้น ไม่กลัวจะเป็นราหรอกหรือ เพื่อนบอกผมว่าที่ทิ้งกิ่งไว้มันใช่ราสีชมพูหรือเปล่า เห็นลักษณะกิ่งที่เป็นโรคมันคล้ายๆกัน ผมก็ขออธิบายพร้อมนำรูปภาพมาประกอบในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ไปชมคลิปกันครับ ราที่เห็น มันเป็นราอีกชนิดหนึ่งครับ มองดูคล้ายๆกับราสีชมพู มันคือราดีนะครับ มีหน้าที่ย่อยสลายเปลือกไม้ใบไม้และเศษวัสดุ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งดูเผินๆคล้ายกับว่าเป็นราฟูซาเรียมหรือที่เรียกกันว่าราสีชมพูครับ ผมตัดแต่งกิ่งและก็ทิ้งไว้ที่โคนต้นนั่นแหละทำมาหลายปีแล้วถ้าเป็นเชื้อราที่ไม่ดี ป่านี้สวนผมบันเทิงแล้วครับ สวนหรือว่าป่าวะ <laughs> ใส่แมกนีเซียม แล้วก็ตัดหญ้าเลย ผมตัดแต่งกิ่งและก็ทิ้งไว้ที่โคนต้น เพื่อปกปิดความชื้นในดิน ทุเรียนชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ พอถึงฤดูกาลเอาลูกเอาดอกมัน เราก็ไปเก็บกิ่งที่ ใหญ่ๆออกก่อน แล้วค่อยตัดหญ้าใต้ทรงพุ่ม กิ่งใหญ่ๆต้องออกก่อนตัดหญ้า เพราะใบมีดมัน ตัดหญ้ามันจะไปกระทบโดน กลัวใบมีดตัดหญ้ามันหักใส่คนตัดเอา โอ้ย พอจะเอาลูกแล้วค่อยทำให้เตียน ในคลิปคือผมตัดหญ้าไปแล้วบางต้นนะครับ ผมจะรอให้ใบแก่ดีก่อนครับ และค่อยรื้อหญ้าออก เพื่อปรับระดับ CN ratio นะครับ มั่นใจได้ครับว่าไม่ใช่ราสีชมพูแน่นอน อันนี้ครับราสีชมพู ถ่ายไว้ 5-6 ปีแล้วครับ ลักษณะแผลมันมีสีแดงและก็สีขาวนะครับ บางคนก็มองเป็นสีชมพู มันออกแดงช้ำๆนะครับ ฟูซาเรียม ฟูซาเรียมครับผม ครับ เป็นขุยผงสีขาว พอเริ่มแห้งมันก็จะกลายเป็นสีชมพู ที่เราเรียก ราสีชมพู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กิ่งจะแห้ง เลข3อาจจะมี3นะวันนี้นะ
Wow.
กุยผงสีขาวนะครับ แห้ง โอ้ยนักเลงเดินมาแล้ว เห็นไหมครับสีออกสีชมพูชัดเจน ฟูซาเรียมนะครับ ราสีชมพู เห็นความแตกต่างไหมครับ ตรงนี้มันจะมีสีชมพู ตรงนี้นะครับ มันถึงได้เกิดอย่างนี้ <coughs> เป็นตั้งแต่ปีแล้วแหละ เอาพักกลองก่อนนะครับ จะขูดให้เสร็จ แล้ว เอายามาทานะ ท่านี้นะครับ ยังเป็น ผงขาวๆเลยไหม รักษายากกว่าไฟท็อปเทอร่านะครับ ไอราชมพูตัวเนี้ย ต้องทาสลับกันหลายๆตัว บางทีก็หายบางทีก็ต้องตัดกิ่งทิ้งนะครับ เอาเท่านี้นะครับ ไม่ได้ฉีดแมกนีเซียมนะครับ ใบทุเรียนปัจจุบัน เขียวตามธรรมชาติครับ สรุปว่า ราที่เห็นตามโคนต้น มันไม่ใช่ราสีชมพูนะครับ สบายใจได้ไม่ต้องกังวลนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ กราบขอบพระคุณที่เสียเวลานั่งดูคลิป และกราบขอบพระคุณที่กดติดตามครับผม สวัสดีครับ